ตบตบเร็ว ทำไมแกจะทำไหมมึงจะทำไหมมึงจะทำไหมกูทำไหมแกจะทำไหมมึงจะทำไหมมึงจะทำไหมกูเอาดิถ้ามึงแน่จริงถ้ามึงกล้าจริงมึงก็ต่อยกูดิเอาดิถ้ามึงแน่จริงถ้ามึงกล้าจริงมึงก็ต่อยกูดิอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยมันต้องโดนส้นตีนเลยเนี่ยเลยใช่เลยมึงเลยสักตีนกันหน้าผากเลยเนี่ยเลยใช่เลยมึงเลยโอ้โห มากวนตีนพร้อมกันเพื่อน กวนตีนกวนตีนกวนตีน กวนตีนกวนตีนกวนตีนหน้าตากวนตีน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 แต่งตัวกวนตีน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 ต้องโดนส้นตีน เฮ้ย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  ได้ เฮ้ย หวังว่าวันนี้คงไม่มีตีกันนะเว้ยอย่าให้พวกตำรวจข้างนอกอย่าให้พวกคนที่อยู่ภายนอกหาว่าเราเป็นคนป่าเถื่อนนะเว้ย เราแค่มาปลดปล่อยกันดนตรีเว้ย กวนตีนกวนตีนมึงหน้ากวนตีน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 หน้าตากวนตีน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 แต่งตัวกวนตีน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 ต้องโดนส้นตีนกวนตีนกวนตีนกวนตีนมึงหน้ากวนตีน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 หน้าตากวนตีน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 แต่งตัวกวนตีนกวนตีนกวนตีน ต้องโดนส้นตีน นี่ไงนี่ไงนี่ไงรสชาติติดตัวนี่ไง ยอมยังนี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้ให้ฝั่งทางยอมยังยอมยังยอมยังต่อไปสักทีเชื่อเลยเชื่อเลยเชื่อเลยเชื่อไปเลยแหวเลยอย่าเถียงอีกเถียงอีกเถียงอีกเอาแม่งตบเลยตบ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 